จากนั้นก็ ขอเชิญเจริญศรัทธา บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญมาแล้วก็ดีหรือว่าที่กำลังติดตาม อยากจะร่วมบุญในการสร้างห้องน้ำ ที่ศาลาปฏิบัติธรรม หรือว่าศาลาเอนกประสงค์ ที่จะใช้รองรับผู้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็อบรมนักเรียน ก็ตอนนี้ทางวัดถ้ำตะโก ตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี กำลังดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำจำนวน 20 ห้อง โดยแบ่งเป็นผู้หญิง 10 ห้องผู้ชาย 10 ห้องในงบประมาณ 200,000 บาท งวดแรกได้จ่ายไปแล้ว50,000 บาท งวดที่2ก็จะต้องจ่ายอีก 50,000 บาทก็ขอเชิญเจริญศรัทธานะโยมนะให้โยมญาติโยมได้มีโอกาสร่วม สร้างห้องน้ำในศาลาเอนกประสงค์หรือว่าศาลาปฏิบัติธรรมณวัดถ้ำตะโกแห่งนี้ร่วมกันตามกำลังศรัทธาหรือว่าถ้ารับเป็นห้องห้องละ 10,000 บาทตอนนี้ช่างได้ดำเนินการก่อฉาบแล้วก็ติดประตูวงกบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังขาดจตุปัจจัย อีกจำนวน 150,000 บาทที่จะจ่าย งวดที่2ก็คือ 50,000 บาทก็ขออนุโมทนานะโยมนะผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านเข้ามาร่วมบุญกันได้ที่วัดหรือว่าร่วมบุญ ตามเพจหรือเฟซบุ๊กของวัดถ้ำตะโก ผ่านหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 146-005-7082 ชื่อบัญชีวัดถ้ำตะโก ได้ตลอดนะโยมนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญและร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกประการขออนุโมทนา